หลายคนมีความฝัน แต่ไม่ทำตามความฝัน
เธอว่าฉันจะต่อยมวยอีกได้ไหม
อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด ยังไงเราก็อยู่ข้างเธอนะ ฉันจะสานต่อให้เธอเอง
ยอมละทิ้งความฝันของตนเองเพื่อสานฝันของคนอีกคน
หนูจะไหวไหมนะ
เขาไม่ได้สร้างแค่แชมป์นะเขาสร้าง loser ด้วยถึงได้บอกมันขึ้นอยู่กับเองไงล่ะ
มัวแต่อู้อย่างนี้แหละแล้วเมื่อไหร่จะเก่งสักทีขั้นตอนการฝึกสายตาอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเนี่ยมุดมุด
มวยไทยกำลังไปได้สวยในระดับโลก มีลูกชายผมเนี่ยเป็นแชมเปี้ยน แล้วปั้นค่ายมวยของเราให้เป็นอันดับหนึ่ง แล้วจัดให้มีการแข่งขัน muaythai เป็นตัวชูโรงเราก็จะกลายเป็นผู้ผูกขาดกินรวบวงการมวยไทยแต่เพียงผู้เดียว
คุณทำเพื่อส่วนรวมหรือว่าคุณทำเพื่อผลประโยชน์ของตัวคุณเอง
คุณอยากเกษียณตอนนี้ไหม
ไลท์เวทหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ของเวทีมวยลุมพินีผู้ท้าชิงสปริงสิทธิ์
เธอไม่ต้องทำเพื่อฉันขนาดนี้ก็ได้นะ
แต่ฉันไม่ได้ทำเพื่อเธออย่างเดียว ฉันก็ต้องทำเพื่อพิสูจน์ให้เห็นว่ากระเทยเนี่ยไม่ใช่เพศที่อ่อนแอ